ทะก็สะอาด
และสั่งให้เรือลอยขึ้นมายอมจำนนแทนที่จะเริ่มต้นสงครามโลกครั้งที่สาม
6. กระจกรถเป็นน้ำแข็งในหน้าหนาวอย่าใช้น้ำร้อน เพราะเสี่ยงทำให้กระจกแตก
การตัดสินใจของเขาในเสี้ยววินาทีนั้น
ควรใช้แอลกอฮอล์เข้มข้นช่วยละลายน้ำแข็งได้เร็ว
ได้ช่วยชีวิตคนกว่าพันล้านคนในอนาคตไว้ โลกที่
กระโดด
อ๋อ
อ่าตรงนี้
This might be a good place to land. We're dropping hot.
ตอนนี้คนจะเยอะหน่อยเราต้องอยู่ด้วยกัน <coughs> เล่นทางนี้ไม่เป็นไรเราไปนู่นก็ได้เอาตรงนั้นเลยเราจะยึดตรงนี้นะ
Target over there.
ก็สุดตรงนี้โอเคกูขอวิ่งมันกระบอกเดียวพอ
ได้เลย
Enemy landed by me. They want AJ to lay down a beat.
จะเปิดนี้ฮะมีปืนไหมทุกคนอ่ะ
I got you.
ผมมีเนเมซิส
เอ้ยมีเสียงเหมือนเดินขึ้นมาเลย
เลอะ
หน้ากอเหรอ
ใช่ใช่โหยิงไม่โดนเลยวะ
ไม่ไรเนาะ เอาดิ
ข้างหน้าหมดเลย
เดินเลยเดี๋ยวปิดหลังให้
อยู่ข้างล่างเลย
โอเค
ไม่ใช่บนหัว
อ่า
อยู่ข้าง
ข้างล่าง
ตรงนี้มีปืนนะ
ล่างอยู่ข้างล่างพี่บอยข้างล่างแล้ว
ก่อแตก
โว้ยเอ้ยเหี้ยกอทำเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยข้างหลังกูเต็มเลย ไอ้เหี้ยนี่โล ไอ้เหี้ยนี่โล
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยมือสัตว์เอ้ย ยิงไม่ตายมันแหลกคุยแล้ววะ โอ้ แหลกเหี้ยอะไรอ่ะ
7. ถ้าก๊อกน้ำแข็งตัวอย่ารีบเปิด
โอ้โห
เพราะอาจทำให้ก๊อกเสียหาย ให้ใช้ไฟแช็กอุ่นเบาๆเพื่อละลายน้ำแข็งด้านใน
โอ้
โอ้โห
แล้วจึงใช้งานได้ อย่าเพิ่งมองข้ามก้อนน้ำแข็งในตู้เย็นเพราะมันช่วยคุณได้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน
โอ้โหกูจะโอ้โหกูไปไหนดีเนี่ย
หนีได้เนาะ
ตายแม่งเลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ยตาย
สมัยก่อน
ตาย
ภาพของมันจะเป็นแบบ
ตายเหี้ยดีว่ะ
ตายแม่งเลยอ่ะคุย
นี้ เชื่อว่าดีกับ
กูไปไหนก็ตาย
ไม่เป็นไร
ไม่มีลมหายใจจริงๆด้วย รวมไปถึงปีศาจ การนี้เกิดขึ้นบนเรือดำน้ำ ที่ซ่อนตัวอยู่ลึกใต้มหาสมุทรช่วงวิกฤตการณ์ขีปนาวุธคิวบา ภาพในเรือคือนรก แอลเฟียอุณหภูมิพุ่งสูง 50 องศาลูกเรือขาดอากาศหายใจจนแทบสลบ คนหิวน้ำทัพเรือสหรัฐระเบิดน้ำขึ้นแบบสองลูกเพื่อบีบให้เรือขึ้นมา แบบสองลูกเพื่อบีบให้เรือขึ้นมาเพื่อบีบให้เรือ เพื่อเปิดน้ำขึ้นแบบสองลูก
ปีกาปีปีปีกา
คนหิวน้ำเรือสหรัฐกับระเบิดน้ำขึ้นแบบสองลูก
เราจัดแรงบอท
ไม่ล่าแนะนำให้หน่อยสักคน
น้องฮันนี่เลยน้องฮันนี่น้องไปถามดูน้องฮันนี่น้องฮันนี่
รอคนไหนน้องฮันนี่ครับเนี่ยคนไหน
อ๋อฮันน่าฮันน่าจำผิดจำผิดแล้วทีขอโทษได้ไหมจำผิดนิดหน่อยอย่าทำร้ายกันเลยควักไม้ออกมาขู่กันเลยเหรอ
ลุงผมชอบครับเนี่ยลุงผมชอบเนี่ย
เออ
แม่หนูบอกให้ลุงมาจีบอยู่
ที่เกียจจีบอะข้ามขั้นตอนเลยได้ไหม
ลุงมานี่มา
ครับ
เฮ้ยลุงมานี่มา
เออไหนอะไร
จับไปได้ใครจะ
อุ้ย
ข้าวผมมาส่งแล้ววะ
ปลาที่กูขอหลับตาเล่นมั้ง
เดี๋ยวเกมนี้จบก่อนแป๊บหนึ่งนะกัน
ตีไม่ออกเลยอะ น้องๆกูกด
เอาสักแชมป์ไว้พี่ก่อนนอนเว้ยเฮียตีเรา
Used to think this place was something else.
มึงจะไปแล้วใช่ไหม
อีกสักแชมป์ไหมพี่
โอเค
อีกสักแชมป์อีกสักแชมป์ ไหวไหวไหว
สวยดี
This is your champion.
ทำหาพ่อ สายเดียวสีน้ำเงินของโคตรดีสายเดียว ลายขาวดำของโคตรดี
I'm the jump master. AJ Shea, leader move. I say
อืม
Enough lining around.
นี่นะ
We drop hostile spotted.
ก่อนเล่นบ้านเดียวกันเลย ก่อนกับพลอยอ่ะเอาด้านบนเลยเดี๋ยวพี่ขอด้านล่างคนเดียว เขาด้านบนมีนี่นะมีกล่องสองกล่องนะ
ไหนคือด้านบน
ไอ้เฮีย ไอ้เฮีย
กูต่อยไม่ได้มันนึงน้อง เออ
อะไรอ่ะ
คนอะสิครับพี่
Don't worry, I got a squad mate banner. Listen up, I'm getting shot at. Throwing thermite grenade. Just giving my shield a recharge.
ชุบชุบก่อน
เอ๊ะไปชุบกัน กลัวอะไรสัตว์ ตัวท้ายพี่โอ้ย ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
ก่อนก่อนเปิดโลกเปิดโลกเข้ามาเปิดโลกเข้ามา
Rings nearby. 1 minute till close.
รอพี่ปั๊บ
เออ ผมรอดผมรอดละ
On your feet. Lifeline's got your back. 45 seconds. Rings close. Reload.
ก่อนก่อน มาละ
Coming to ya.
มาเหรอ ไอ้กระสุนหมดว่ะ
บนหัวบนหัวบนหัวปะ
I'm spotted.
หลัง
Taking fire.
โอ้ยโอ้โหน้องแล้วพี่ข้างล่างข้างล่างไปช่วยอยู่ ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น กลับไปอยู่ก่อนกลับไปอยู่ก่อน
ก่อนหน้าซ้ายก่อนซ้าย
โอ้กระสุนหมด โอ้ยเฮียกูโลกโลกโลกแล้วไอ้เฮีย
ใจเย็นน้อง
ไอ้เฮียโลกแล้วพี่โลกแล้ว
ใจเย็นน้องใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นน้อง
ผมรีก่อนผมรีก่อนผมรีก่อน กูโลกไปมั่วแล้วไอ้เหี้ยกระสุนหมดว่ะเหลือศูนย์แล้วศูนย์
Rings moving. Stay with me, dog. And keep the healing coming.
มา20แล้วท้าย
Go.
โอ้
Recharging my shields.
ช่วยกันพี่อยู่ข้างๆผมเนี่ย
แต่วะ
โอ้สองตัวเลยโอ้โหมันรีเซ็ตกันเลย
โอ้ยเฮียปืนหัวควายนี่แม่ง โอ้ยเฮียจะดาวอ่ะ
ผมยิงน้องหนึ่งแม่งมาสาม
เอามาสามเลยเหรอมันชุบกันแล้ว
ใช่พี่มาสาม
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์สามเลยเหรอวะ
แทงไม่ออกเลย
ก็เริ่มอยู่กับพี่สองตัวผมยิงน็อกหนึ่งก็เหลือสองถูกปะ ไอ้เหี้ย
คำเตือนเลยนะคะทุกคนถ้าเกิดไม่อยากเสียตังค์อย่าเข้ามาลองเพราะว่ามันจะแบบ ไม่เหมือนที่มันผมที่เรามีอะไรไม่เหมือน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  ตรงนี้แค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นและนี่คือตัวต้นเรื่องนะคะเท้าแตะญี่ปุ่นปุ๊บเพนรีบเข้าช็อปเพื่อมาซื้อก่อนเลยนะคะ ทุกคนนี่คือแบบเพลงม้วนข้างเนื้อภายในแค่ประมาณ3 นาที สิ่งแรกที่รู้สึกนะคะคือมันนุ่ม มันม้วนง่ายแล้วก็น้ำหนักเบา ไม่รู้สิรู้สึกว่าที่บ้านไม่มีที่ม้วนแบบเนี้ยมันแบบว่ามันนุ่ม มันนุ่มแล้วมันก็เบาแล้วมันก็ไม่รู้สึกเจ็บผมเนี่ยมันม้วนง่ายมาก และเป็นอย่างที่เขาบอกเลยนะคะ ถ้าเราได้อะไรไปสักเครื่องนึงเราจะมาตามเก็บเครื่องอื่นของแบรนด์เขานะคะทุกคนดูทรงผมสิไม่ต้องเสียเวลาไปให้ช่างทำผมมาเยี่ยวหัวเลยค่ะ คำเตือนไม่ใช่คำเสียไม่
จู่ๆก็มีสาวข้างห้องมาเคาะประตู แล้วก็เป็นพี่สาว
น้องเข้าลงมาหนึ่งคน น้องไอ้แกนกระดูกซี่โครงร้าว
เอ๊ะผมจะไปเอาข้าวนี่หว่าผมลืม
เธอ
Let's land here.
เธอ
ฮะ
โอ้ไม่ทันละ
Hold on tight. It's time to drop.
อะไร
อันนี้แล้วไหลลงมาฆ่ามัน เห็นไหมเห็นไหมเห็นซิติ๊กไหมเนี่ย
เห็นอยู่
โอเค เดี๋ยวเขารอตรงนี้เธอมาก่อนฟาร์มให้ไวนะแล้วตามมา
ผมฟาร์มล่าง โอ้ปืนไอ้เหี้ย ให้กูเล่นแล้วกูเล่นอันนั้นนะ
ไปปะ
ไปพี่ผมพร้อมละ
รอ
10 วิ10 วิแล้วพี่10 วิ10 วิ
เอา
ไม่หมายถึงพี่เติ้ลอะรอแป๊บนึง10 วิ กำลังเดินไปหาอยู่ เจอ